อ่ะโอเคเนาะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรื่องเซตกันเนี่ย อันดับแรกเลยพี่อยากให้น้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเซตที่เรากำลังจะเรียนกันต่อไปจากนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันมีความหมายว่ายังไง ก็จากเท่าที่พี่ได้เคยไปศึกษาค้นคว้าจากหลายๆแหล่งข้อมูลมานะครับเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดเลยนะว่าเซตเนี่ยมันเป็นอนิยามน้องครับ เฮ้ยน้องเห็นคำว่าอะนำหน้าอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไง อะก็คือไม่ใช่ไหมงั้นคำว่าอนิยามก็หมายความว่าเป็นคำที่ไม่มีนิยามนั่นเอง แสดงว่าเซตเนี่ยมันไม่มีคำจำกัดความที่แน่นอนตายตัวน้องครับ แต่ว่าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยนะที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนเนี้ย เขาจะนำเซตเนี่ยมาใช้เพื่อเป็นเครื่องมือน้องครับเป็นเครื่องมือในการทำให้เราเห็นภาพของการรวมกันอยู่เป็นกลุ่ม แต่การที่จะเป็นเซตได้สมบูรณ์เราจะต้องรู้และมั่นใจได้ด้วยว่ามีสิ่งใดที่อยู่ในกลุ่มหรือไม่อยู่ในกลุ่มนั้นบ้างน้องครับ อันนี้ก็คือคำจำกัดความหรือว่าความหมายของเซตที่เรากำลังศึกษากันในวิชาคณิตศาสตร์ หรือถ้าจะพูดง่ายๆเซตก็คือกลุ่มของสิ่งที่เราสนใจนั่นเอง อ่ะยกตัวอย่างนะน้องครับ ให้น้องตอบคำถามว่ากลุ่มที่พี่กำหนดให้น้องตอบไปเนี่ยเป็นเซตในทางคณิตศาสตร์หรือไม่ ตัวอย่างแรกนะน้องครับกลุ่มของจำนวนนับที่มีค่าไม่เกินสิบ อ่ะน้องตอบพี่หน่อยครับ กลุ่มของตัวอย่างในข้อที่หนึ่งเนี่ย ถือว่าเป็นเซตในทางคณิตศาสตร์ไหมก่อนตอบพี่อยากให้น้องย้อนกลับขึ้นไปดูความหมายของเซตครับการจะเป็นเซตในทางคณิตศาสตร์ได้เนี่ย สำคัญที่สุดคือตรงไหนรู้ไหมสำคัญที่สุดก็คือตรงที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้น้องครับ คือเราต้องรู้ว่าว่ามีสิ่งใดที่อยู่ หรือไม่อยู่ในกลุ่มนั้นบ้าง เพราะงั้นจากตัวอย่างที่พี่กำหนดให้น้องเนี่ยว่าเป็นกลุ่มของจำนวนนับที่ไม่เกินสิบ น้องตอบได้ไหมครับว่ามีจำนวนใดอยู่ในกลุ่มนี้บ้าง ตอบได้ไหม ตอบได้ดิจำนวนนับเริ่มจากอะไรเริ่มจากหนึ่งใช่ไหมก็หนึ่ง สอง สามไล่ไปเรื่อยๆจนถึงใครครับถึงสิบไงเพราะไม่เกินสิบแสดงว่าเอาสิบด้วยไหมไม่เกินสิบแสดงว่าเอาสิบด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มที่พี่ยกตัวอย่างให้น้องในข้อที่หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเซตในทางคณิตศาสตร์ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองกันบ้างนะครับตัวอย่างถัดไปก็คือกลุ่มของสีบนธงชาติไทย เออแล้วกลุ่มนี้ถือว่าเป็นเซตไหมน้องครับ จะเป็นเซตหรือไม่ดูตรงที่พี่ไฮไลท์เรารู้ไหมว่ามีสิ่งใดอยู่ในกลุ่มหรือไม่อยู่ในกลุ่มตอนนี้พี่สนใจกลุ่มของสีบนธงชาติไทยน้องรู้ว่าบนธงชาติไทยมีสีกี่สีสามสีคือสามสีก็คือสีแดงน้ำเงินแล้วก็ขาวถูกปะเพราะงั้นเรารู้ว่ามีสิ่งใดอยู่ในกลุ่มแบบนี้แสดงว่าไอ้เจ้าตัวอย่างที่สองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นเซตเหมือนกัน อ่ะต่อไปกลุ่มสุดท้ายน้องครับมาดูกลุ่มนี้กันบ้าง กลุ่มของคนสวยน้องครับ เออ กลุ่มของคนสวยถือว่าเป็นเซตในทางคณิตศาสตร์ไหม น้องบางคนรีบตอบเลยนะน้องครับว่าเป็นพี่ก็หนูไงอยู่ในกลุ่มนี้ น้องใจเย็นก่อนนะครับ ไอ้คำว่าคนสวยเนี่ย แต่ละคนมองเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันหรอกน้องครับ บางครั้งเราคุยกับเพื่อนเนี่ย เราบอกว่าเฮ้ย แกคนนั้นสวยดี เพื่อนเราอาจจะบอกว่าก็งั้นๆ ถูกป่ะ ไอ้แบบนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลน้องครับ แสดงว่าเราไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าจะมีใครที่สามารถอยู่ในกลุ่มนี้ได้บ้างถูกต้องป่ะ เพราะว่าไอ้ความสวยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลน่ะ ถูกไหม แสดงว่าแบบนี้มันไม่ชัดเจนว่าใครจะเป็นสมาชิกในกลุ่มนี้ได้บ้าง เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ถือว่าเป็นเซตในทางคณิตศาสตร์นะน้องครับ อ่ะโอเคนะน้องครับ ก็คิดว่าตอนนี้น้องๆน่าจะเข้าใจความหมายของเซตกันแล้ว ทั้งจากคำอธิบายด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่พี่ยกให้ดูด้านล่างนี้สามข้อ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูข้อตกลงในเบื้องต้นของเซตกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น้องต้องรู้บ้าง อ่ะมาดูข้อตกลงข้อแรกกันเลยน้องครับ ก็เนื่องจากเซตมันเป็นกลุ่มถูกต้องไหมน้องครับ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาก็เลยกำหนดให้ใช้สัญลักษณ์ปีกานะแทนเซต อ่ะยกตัวอย่างนะน้องครับ จากตัวอย่างข้างบนที่พี่เขียนให้น้องดูเนี่ยข้อแรกเนี่ยตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยก็บอกว่ากลุ่มของจำนวนนับที่ไม่เกินสิบใช่ไหม ซึ่งเมื่อกี้นี้เราก็คุยกันไปเรียบร้อยแล้วว่าไอ้เจ้ากลุ่มเนี้ยกลุ่มของจำนวนนับที่ไม่เกินสิบเนี่ย มันจะมีตัวเลขทั้งหมดสิบตัวอยู่ในกลุ่มนี้ใช่ไหม อ่ะไหนน้องบอกพี่สิมีเลขอะไรบ้างน้องครับจำนวนนับก็คือเริ่มตั้งแต่เลขอะไรเลขหนึ่งถูกป่ะสองสามไล่ไปเรื่อยๆจนถึงไม่เกินสิบเอาสิบไหมเอาถูกป่ะเพราะสิบก็เท่ากับสิบไงมันยังไม่เกินเพราะงั้นเนี่ยกลุ่มของจำนวนนับที่ไม่เกินสิบก็เริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับไล่ไปเรื่อยๆเลยนะสองสามเห็นไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สิบแบบนี้เฮ้ยแต่ว่าการเขียนแบบเนี้ยมันดูกระจัดกระจายเหมือนเราไม่ได้จัดกลุ่มให้มันถูกต้องปะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักคณิตศาสตร์เลยบอกว่าเอางี้ละกันเพื่อให้มันดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเราเอาสัญลักษณ์ปีกาไปครอบมันไว้แบบนี้น้องครับมันจะได้ดูเป็นอะไรจะได้ดูเป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่ของมันอ่าเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าน้องไปเจอสัญลักษณ์แบบนี้ที่มีปีกาน้องก็ไม่ต้องกังวลใจละพอน้องเรียนกับพี่มาแล้วนี่ใช่ไหมครับน้องก็เลยรู้ว่าสัญลักษณ์ปีกาแบบนี้ก็คือการเขียนอะไรการเขียนเซตนั่นเองโอเคนะครับทีนี้เวลาที่เราอธิบายเซตอะไรก็ตามเนี่ยบางครั้งชื่อเซตมันยาวมันดูไม่กระชับน้องครับก็เลยเกิดเป็นข้อตกลงข้อที่สองขึ้นมาว่าเราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แทนชื่อเซตน้องครับ อ่า อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นเซตของอะไรนะ จำนวนนับที่ไม่เกินสิบใช่ไหม พี่ก็ไปกำหนดก่อนเลยน้องครับว่าไอ้เซตของจำนวนนับที่ไม่เกินสิบเนี่ย พี่กำหนดให้เป็นเซต A ใหญ่ เห็นไหมกำหนดชื่อเซตด้วยอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ แล้วเวลาที่เราเขียนเซตเนี่ย ก็เขียนเป็น A ใหญ่เท่ากับ อันนี้พี่ยกลงมาเลยแล้วกันนะ นี่ไง เซตนี้เลย เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงสิบ ทีนี้น้องเห็นสิ่งที่อยู่ภายในเซตไหม ในเครื่องหมายปีกาของเราเนี่ย เราเรียกสิ่งที่อยู่ภายในเซตว่าสมาชิกของเซตน้องครับ ซึ่งในที่นี้ตัวเลขหนึ่งถึงสิบเนี่ย มันอยู่ในวงเล็บปีกาใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นสมาชิกของเซตอะไร ของเซต A เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จึงเป็นที่มาของข้อตกลงข้อที่สาม ว่าเราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกับ e หลังโค้งตัวเนี้ย แทนคำว่าเป็นสมาชิกน้องครับ อ่ะ ยกตัวอย่างนะน้องครับ อย่างเช่นในเซต A ตอนเนี้ยน้องจะเห็นว่ามีหนึ่งเป็นสมาชิกอยู่ใช่ไหม ถ้าเราจะบอก ถ้าน้องจะบอกว่าหนึ่งเป็นสมาชิกของเซต A เนี่ย น้องก็เขียนได้ง่ายๆเลยว่าหนึ่งแล้วใช้สัญลักษณ์ตัว e หลังโค้งเนี่ย แทนคำว่าเป็นสมาชิกของเซต A แบบนี้ได้เลย หรือเลขอะไรอีกที่เป็นสมาชิกเลขแปดใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะบอกว่าแปดเป็นสมาชิกของเซต A ก็เขียนง่ายๆว่าไงครับแปดแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายของคำว่าเป็นสมาชิกใช่ป่ะ e หลังโค้งเนี่ย แล้วก็เขียนเซต A เข้าไปแบบนี้ เออ แล้วพี่ถามน้องหน่อยดิ สิบเอ็ดเนี่ยเป็นสมาชิกของเซต A ไหม อ้าว น้องเห็นเลขสิบเอ็ดอยู่ในเซต A ไหมล่ะ ไม่มีไม่เห็นถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดไม่เป็นสมาชิกของ A ดังนั้นถ้าเราต้องการบอกว่าสิบเอ็ดไม่เป็นสมาชิกของเซต A เนี่ย เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้น้องครับ เป็นตัว e หลังโค้งและขีดค่า เออเนี่ยเนี่ยน้องครับ ไอ้เจ้า e หลังโค้งและขีดค่าแบบเนี้ย มันแทนคำว่าไม่เป็นสมาชิก เพราะงั้นเรารู้จักสัญลักษณ์ของคำว่าไม่เป็นสมาชิกแล้ว ถ้าจะบอกว่าสิบเอ็ดไม่เป็นสมาชิกของเซต A ก็เขียนง่ายๆว่าสิบเอ็ดไม่เป็นสมาชิกเนี่ยขีดค่าไปของเซต A แบบนี้ โอเคไหม และข้อตกลงสุดท้าย ถ้าน้องเกิดไปเจอเซตที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ น้องครับ เซตที่น้องเห็นเนี่ย มันมีแต่ปีกาเปล่าๆใช่ปะข้างในปีกาไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ เซตเนี้ยในทางคณิตศาสตร์เขาจะเรียกว่าเซตว่าง ก็คือเซตที่มันไม่มีสมาชิกนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าเซตว่างเนี่ยเราสามารถเขียนสัญลักษณ์ได้สองแบบ คือเขียนเป็นปีกาว่างเปล่า หรือเขียนเป็นเครื่องหมายไฟล์ก็ได้ เครื่องหมายตัวนี้เรียกว่าเครื่องหมายไฟล์นะน้องครับไอ้ตัว O แล้วก็ขีดค่าเนี่ยเรียกว่าไฟล์นะ เป็นอักษรกรีก เขาเอามาใช้เขียนเป็นสัญลักษณ์แทนเซตว่างก็ได้ อ่ะ พอดีเมื่อกี้ในข้อตกลงข้อที่สองเหมือนพี่จะพิมพ์ตรงนี้ผิดนะน้องครับ ขอกลับไปแก้นิดนึงนะ อักษรนะครับ ไม่ใช่อักษรา โอเค เรียบร้อย อ่ะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาต่อไปเนี่ย มีข้อควรระวังนิดนึงน้องครับเกี่ยวกับเซตว่าง คือตอนเนี้ยน้องรู้แล้วแหละว่าเซตว่างอ่ะเป็นเซตที่ไม่มีสมาชิกใช่ไหม แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดีน้องไปเจอเซตแบบเนี้ย แล้วพี่ถามน้องว่าเจ้าเซตเนี้ย มีสมาชิกไหม มีสมาชิกหรือไม่ให้ดูที่ข้างในปีกา ถ้าเป็นเซตว่างข้างในปีกาต้อง ต้องว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย อย่างข้างบนเนี้ยอันนี้เซตว่างจริงๆเลย แต่ข้างล่างเนี่ยมันไม่ใช่เซตว่างเพราะอะไร เพราะข้างในปีกามันมีเลขศูนย์ซึ่งเป็นสมาชิกของเซตนี้อยู่ เพราะงั้นเซตที่พี่เขียนเซตนี้เป็นเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็คือเลขศูนย์ โอเคไม่งงนะครับ ถามเพิ่มอีกนะ แล้วถ้าเจอเซตเนี้ย ถามว่าเซตเนี้ยข้างล่างเนี่ยเซตเนี้ย มีสมาชิกไหม ก็มีเหมือนกันถูกต้องไหมน้องครับ คือจำไว้เลยนะน้องครับ ถึงแม้ว่าเซตว่างจะไม่มีสมาชิกก็ตามเนี่ย แต่ตัวมันเองอ่ะ สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกอยู่ภายในเซตอื่นได้ อย่างเงี้ยสมาชิกของเซตเนี้ยนะ สมมติพี่ตั้งชื่อเป็นเซต B ก็แล้วกันเนี่ย เซต B เท่ากับเซตเซตว่างเนี่ย เราถือว่าเซต B เนี่ยเป็นเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัว ซึ่งสมาชิกของเซต B คือใคร ก็คือเซตว่างนั่นเอง นะจำไว้เลยนะน้องครับ เซตว่างถึงแม้ตัวมันเองจะไม่มีสมาชิก แต่มันสามารถเข้าไปอยู่เป็นสมาชิกของเซตอื่นได้ เพราะฉะนั้นการเขียนเซตว่างเนี่ยเขียนได้แค่สองแบบเท่านั้นคือไม่แบบ ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองแบบนี้ ก็แบบที่พี่ไฮไลท์สีเขียวตรงนี้ เขียนได้สองแบบเท่านั้นครับ นอกเหนือจากสองแบบนี้ไม่ใช่เซตว่างเท่านั้นนะน้องครับ